ย่า
จ้ะ
ได้อะไร
ได้มะละกอ
ไหนมะละกอโอ้โหใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหม
นี่ ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากเลยเหรอ
จ้ะ
ต้องสองมืออุ้มเลยเนาะ
จ้ะ
จะเอาไปทำอะไรกิน
จะไปปาด
ปา
จ้ะ
ดกินสุกนี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อตอนนี้กินได้ยัง
ยัง
รออะไร
รอวันพรุ่งนี้
รอวันพรุ่งนี้ก่อน
จ้ะ
โอ้สุดยอดเลยนะ
สวยมาก
ชอบกินไหมมะละกอ
ชอบ
ชอบเหรอเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันหวาน
เพราะมันหวาน <laughs> เป็นเบาหวานกินหวานได้อยู่ตี
จ้า
อ๋อกินได้ตี
จ้า
เออคุณหมอฟังเด้อเป็นเบาหวานกินหวานได้ <laughs> อ้าวบัดนี้จะพูดอะไรกับแฟนคลับ
ไม่มีอะไรพูด
ไม่มีอะไรพูด <laughs>
มีแต่ชมมะละกอ
โอ้มีแต่ชื่นชมมะละกอนะ
จ้า
โอ้เอา
สวยมาก
มันสวยมากตี
จ้า
อันนี้ปลูกเองใช่ไหม
ปลูกเอง
ปลูกเองภูมิใจมากเลย
ภูมิใจมาก
จ้า อ่ะสวัสดีก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบาย